ฝั่งซ้ายเนี่ย เคยมีประวัติล้มแปะอยู่เนี่ยมาดูดิโอ้โหคลิปนี้ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่นะเพราะเป็นรถที่รักเลยรถพามลง โอเคครับกราบสวัสดีพบกับผมอีกแล้ววันนี้เราจะมาทำหนึ่งคอนเทนต์ก็คือวันนี้เราจะมา ยกรถโชว์ครับ ไม่ใช่อย่างนี้ ก็คือว่าวันนี้เราจะยกรถโชว์โดยการที่จำลองสถานการณ์โดยรถเราเนี่ยจะล้มแปะอยู่แล้วเราลองมายกรถขึ้นโดยวิธีที่ ผมไป search ใน Google กับ YouTube มานะครับเขามีวิธียกรถล้มแปะอยู่2ทีปะ ก่อนอื่นเราเอารถไปตรงนั้นก่อนดีกว่า ไปเราเอารถไป ตรงสถานที่ที่เราจัดเตรียมไว้ก่อนดีกว่า ก็เป็น สนาม หน้าบ้านเป็นหญ้าครับ นี่ตรงนี้แหละ โอเค มาดูหญ้าดูหญ้าดูหญ้า ก็ตรงนี้ยังมีหญ้าเป็นส่วนเดียวที่หญ้าหนากว่าส่วนอื่นของบ้านครับ ตอนแรกก็จะใช้ผ้าปูแต่ว่าผ้าปูไม่มีครับก็คือ เดี๋ยวจะลองล้มฝั่งซ้ายแล้วกันเนาะเพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเคยมีประวัติล้มแปะอยู่เนี่ยดูดิ เนี่ย เคยมีประวัติล้มแปะอยู่ตรงนี้นะครับก็เลยขอลองฝั่งซ้ายแล้วกันเพราะว่ามันมีรอยอยู่แล้วไป ก็ตอนนี้ฮะ รถของผมก็ง่วงนอนละเดี๋ยวพามนอนรับก่อน เท่ๆเสี่ยวมันฟุบไปทีเดียววะเสี่ยวมันฟุบไปทีเดียววะ ช่วยค่อยๆไปหน่อย โอ้โหคลิปนี้ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่นะเพราะเป็นรถที่รักเลยรถพามลงเนี่ย ตรงยัง ตรงแล้ว โอเค ตอนนี้ รถของผมก็ได้ทำการนอนหลับเรียบร้อยแล้วเราไปหาผ้าห่มมาให้มันก่อน โอเคท่านผู้ชมตอนนี้รถเราก็ทำการ ตะแคงเรียบร้อยแล้วครับง่วงก็ไม่บอกซะด้วยรถผมนี่ ก็ถ้าใครรักรถก็ไม่แนะนำให้ทำคลิปแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมทำเพื่อ คนดูล้วนๆนะคลิปนี้ ทำเพื่อคนดูล้วนๆก็ รู้สึกว่าแฮนด์มันจะติดพื้นพอดีนะแต่ก็ไม่ติดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่ายกขึ้นมาจะเป็นรอยหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรครับรอประกันชั้นหนึ่ง ชนแล้วค่อยเคลมที่หลังโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากลัวรถจะมีรอยเยอะครับเรามาสาธิตกันเลยดีกว่าวิธีแรก นี่ครับ วิธีแรกที่ผมดูมาเขาจะใช้ ก้นฮะก้นกับ ก้นนะน่าจะเป็นก้นนะก็จับที่แฮนด์ข้างหน้ามาดูดิ
ต้องตั้งหาตั้งก่อนนะ
ฮะแต่ตั้งอยู่ฝั่งนี้มันตั้งไม่ได้เว้ย เห็นเขาจับแฮนด์นะแล้วก็ใช้ตูดดันตรงนี้ขึ้นไปนะก็ก่อนอื่นผมแนะนำนะถ้ารถเป็นเกียร์ว่างเนี่ย แนะนำให้หาอะไรมากำเบรกก่อนเพราะว่ารถอาจจะไหลไปข้างหน้าได้
Okay.
สมมุติว่าไม่มีแล้วกันไม่ได้เตรียม ถ้าใครมีถุงมือก็เอามาถุงมือมาล็อกเบรกไว้ก็ได้นะเพื่อไม่ให้รถมันไปข้างหน้า มาเรามาลองกันเลยดีกว่าว่าผมจะสามารถ ยกรถขึ้นมาเพียงคนเดียวได้หรือเปล่า ค่อยๆเดินถอยหลังไป ค่อยๆเดินถอยหลังไป เฮ้ยได้ว่ะ นี่นะฮะ พอขึ้นมาแล้วก็เอาขาตั้งลงปั๊บ แค่นี้ไม่ยากครับท่านผู้ชมไม่ยาก แต่ตอนที่มันยกแรกๆมันจะหนักหน่อยเพราะว่า พอมาถึงช่วงกลางๆตอนยกครึ่งแล้วรถมันจะน้ำหนักยกง่ายมากเลย มันแค่จะหนักตอนแรกๆที่ยกเฉยๆ เดี๋ยวขอดูรอยก่อนเป็นรอยก่อน โอเคไม่เป็นรอยท่านผู้ชม มาเรามาลองอีกวิธีหนึ่งดีกว่า วันนี้จะเต็มเลย2วิธี อีกวิธีนึงเนี่ยผมเห็น นักแข่งใน MotoGP เขาใช้เยอะนะโดยการใช้หน้าเข่าดันขึ้นไปเตะเหมือนเดิม กลัว โอเคครับเรียบร้อยเมื่อกี้รอบแรกยังนอนไม่เต็มอิ่ม เลยนอนอีกรอบหนึ่งโอเคครับวิธีที่2คือ เหมือนผมเห็นเขาใช้หน้าเข่าอย่างนี้มั้ง ใช่หรือเปล่า ใช้เข่าดันขึ้นไป ลืมว่ะก็วิธีที่2นี่ผมจำมาไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วแต่ผมจำได้ว่ามันใช้หน้าขายกนี่แหละแล้วก็ จับแฮนด์ยกนะไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่านะ มาดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่า ลองอย่างนี้มั้ง ไม่ได้วะ ไม่ได้วะ โอเคเดี๋ยวใช้คนช่วยดีกว่า ก็ทางที่ดีครับถ้ามี2คนก็ให้เพื่อนช่วยดีกว่า ไป นี่ไงเรียบร้อย ไม่ต้องใช้วิธีหนึ่งไม่ต้องใช้วิธี2ครับเรียกคนช่วยดีที่สุดโอเคก่อนไปเมื่อกี้เราเอารถลงแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าเมื่อรถล้มลงไปแล้วมันจะสตาร์ทติดอีกรอบหรือเปล่า สรุปว่าสตาร์ทติดนะครับถ้ารถล้มที่ละควันเลยวะ
ข้อ มาจากข้อนั้นเลย
เออว่ะ
เฮ้ย
ชิบหายละ
เออ
ท่านผู้ชมเมื่อกี้
ถ่ายติดไหม
ติด
เหมือนรถจะมีปัญหานะทุกทีรถผมไม่มีควันนะเฮ้ย ได้ดูควันใกล้ๆเห็นปะดูควันใกล้ๆเฮ้ยลองทีเฮ้ยลองทีดิ เกิดจากอะไร ก็เมื่อกี้ตอนที่รถล้มเรายกขึ้นมาแรกๆแล้วสตาร์ทมีควันออกมานะครับก็ไม่รู้ว่าเกิดจากเพราะอะไรถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกผมทีว่า ถ้ารถมันล้มไปแล้วเราตั้งขึ้นอ่ะมันมีผลอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้สตาร์ท เห็นมีควันออกมาแต่ตอนนี้สตาร์ทรอบสองไม่มีควันออกมาก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าถ้าคนรู้ก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกันโอเคคลิปนี้ก็หวังว่าคนคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะแต่ส่วนใหญ่ไม่น่าจะได้ประโยชน์นะ คลิปนี้น่าจะได้สาระโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
นั่งที่เบาะของตัวรถนะครับ มือขวา จับไปที่ handlebar มือซ้ายอยู่ที่ท้ายรถนะครับ ขาเหยียดตรงนะครับ เทคนิคง่ายๆครับ ให้ท่าน เดินถอยหลัง ระหว่างที่เราเดินถอยหลังครับกำลังขาของเรานั้นจะส่งมาที่สะโพก เพื่อให้เรานั้นสามารถยกรถได้อย่างขึ้นง่ายดายเลยครับ เราลองมาดูนะครับ